อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
สื่อตีข่าว เอริก เทนฮากต้องการเสริมทัพแมนยูด้วยแข้งใหม่ 6 คน ล็อกเป้า ยูเลียน ทิมเบอร์ และเดวิน นูนเยสเป็นเป้าหมายหลัก เดอะมิเรอร์สื่อดังอังกฤษรายงานว่า เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่แมนยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการเสริมทีมในฤดูกาลหน้าด้วยนักเตะใหม่ 6 คน และขายบางคนที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมออกไปเร็วๆนี้ โดยเป็นที่คาดกันว่า 2 เป้าหมายที่เทนฮากอยากได้มากที่สุดก็คือยูเรน ทิมเบอร์กองหลังของอาแจ็คลูกน้องเก่าของตัวเองและดาวิน นูนเยสกองหน้าเนื้อหอมเบนฟิก้านั่นเอง ส่วนข่าวที่ว่าแมนยูตกลงกับอาแจ็คในการซื้อทิมเบอร์ได้แล้วนั้น สื่อในฮอลแลนด์รายงานว่าข่าวนี้ไม่ใช่เรื่องจริง ยังไม่มีการตกลงกันเกิดขึ้น และชูเลียนก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะย้ายออกจากอาแจ็คอย่างไรก็ตามก็ไม่กดดันตัวเองถ้าจะต้องย้ายออกไปค้าแข่งกับทีมอื่น แกรี่ เนวิลและยาฟ สตัมป์สองแข้งระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถกกันอย่างถึงพริกถึงขิงในการเลือกนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลในศึกพรีเมียร์ลีกของปีศาจแดงท่ามกลางซีซั่นที่ผลงานตกต่ำของทีมตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ แกรี่ เนวิลเชื่อว่าดาวิด เดเคอาผู้รักษาประตูชาวสเปนคือนักเตะที่สมควรจะได้รับรางวัลดังกล่าวจากผลงานการเซฟช่วยทีมมาได้หลายครั้งโดยเขากล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการสโมสรว่า กี่ครั้งแล้วที่เดเคอาได้รับรางวัลนี้หลังจากเซอร์เล็กเฟอร์กูสันอำลาทีมไปผมบอกตรงๆเลยว่าขอเลือกเดเคอาส่วนอีก2คนผมให้เฟร็ดและโรนัลโดเราคงจะยิงประตูไม่ได้เลยหากไม่มีเขาแต่ผมก็คิดว่าถ้าเราไม่มีเดเคอาเราตายแน่ผมอาจจะเลือกโรนัลโดแต่ขอเป็นเดเคอาโรนัลโดและเฟร็ดตามลำดับดีกว่า อย่างไรก็ตามยาฟตามคิดว่าโรนัลโดสมควรได้รับเกียรติอันสูงสุดนี้มากกว่าโดยให้เหตุผลว่า ผมจะให้โรนัลโดผมคิดว่าตั้งแต่ที่เขาย้ายมาร่วมทีมมีคนพูดถึงกันเยอะมากและบางครั้งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายเช่นเดียวกัน แต่ผมคิดว่ามันน่าเหลือเชื่อถ้าคุณอายุ 37 แต่ยังโชว์ฟอร์มได้แบบนี้และยิงประตูได้มากมาย เขาพร้อมเปิดรับคำวิจารณ์เสมอแต่ก็จะช่วยนักเตะคนอื่นด้วยเช่นกันเขาทำดีที่สุดเขาพยายามที่จะนำทีมซึ่งผมว่ามันเหมาะสมกับเขาแล้ว อดีตเซนเตอร์แมนยูไนเต็ดกล่าว แกรี่ เนวิลกูรูชื่อดังเชื่อว่าการที่เอริก เทนฮากมีสตีฟ แมคคาเรนเป็นหนึ่งในทีมงานนั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งในการพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีก แมคคาเรนถือเป็นกุนซือประสบการณ์สูงคนหนึ่งในฤดูกาล โดยเคยเป็นมือขวาของเซอร์เล็กเฟอร์กูสันเมื่อช่วงปี 1999 ถึงปี 2001 ก่อนจะรับงานคุมทัพมิดเดิลสโบรซึ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดด้วยการเป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษ อีกทั้งยังเคยพา FC ทเวนเต้ครองแชมป์ลีกดัตช์ครั้งแรกและครั้งเดียวเมื่อปี 2010 ซึ่งตอนนั้นมีเทนฮากเป็นมือขวาด้วย ผมคิดว่าเทนฮากมาที่นี่ด้วยการเป็นกุนซือที่ประสบความสำเร็จ และเป็นโค้ชที่มีถ้วยแชมป์ เป็นโค้ชที่มีความเชื่อและรู้ว่าจะต้องสร้างทีมขึ้นมาอย่างไร และเขาก็ต้องการใครสักคนคอยทำงานเคียงข้างตรงซุ้มม้านั่งสำรอง ซึ่งสามารถบอกเขาได้ถึงความแตกต่างของสนาม ผู้ตัดสิน วัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างเกมการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษ แมคคาเรนมีประสบการณ์ที่มีค่า ไม่ใช่แค่กับแมนยูไนเต็ดเท่านั้น แต่แน่นอนว่าในวงการฟุตบอลอังกฤษด้วย ผมมองว่าสตีฟจะทำหน้าที่คล้ายๆกับที่ไบรอันคิดเคยทำกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาในช่วงหลายปีที่อยู่ที่นั่น ผมเคยดูเกมของแมนซิตี้มากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และมักจะได้ยินเสียงเบาๆจากข้างสนามว่า ฟังนะเป๊ป คุณอยู่ที่สนามวันนี้ และนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นคำแนะนำต่างๆ ที่ผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ผู้จัดการทีมคนใหม่จำเป็นจะต้องได้รับ แกรี่ เนวิลกล่าว แกเรต เบล ปีกความเร็วสูงเรอัลมาดริดทาบสถิติคริสเตียโน โรนัลโด ซูเปอร์สตาร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ 5 แม้จะลงสนามแค่ 7 นาที เฉพาะรายการนี้ตลอดทั้งฤดูกาลนี้ก็ตาม แนวรุกวัย 32 เป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่เอาชนะลิเวอร์พูล 1-0 ณ สนามสตาดเดอฟรองซ์ อย่างไรก็ตาม อดีตนักเตะท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เตรียมบอกลาถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวด้วยเหรียญชนะเลิศถ้วยสโมสรยุโรปปี 2014 2016 2017 2018 และ 2022 วินิซิอุส จูเนียร์ กองหน้าบราซิเลียน พังประตูชัยให้กับราชันชุดขาวในช่วงครึ่งหลัง ขณะที่แกเรต เบลนั่งดูอยู่ข้างสนาม ก่อนขึ้นแท่นรับเหรียญรางวัลสุดท้ายกับสโมสรด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม